This is a game you can't afford to lose.
ทีมเทพธิดาภูมิใจเสนอ Realms of Valor ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณอะตอมนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel เช่นเดิมนะ วันนี้ก็อยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ ในเกม RoV นะ นี่เลยในโหมดใหม่นะจ๊ะ
Revenge is a dish best served cold.
วิดีแกลของเชียนทีนะจ๊ะ World Battle นะจ๊ะ แล้วก็ฮีโร่ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าแม่ Kahlii นะ ใน skin ใหม่ Voice of the Veda นั่นก็คือเสียงแห่งคัมภีร์พระเวทนะจ๊ะ สวยมากเลยนะ skin นี้ของชีนะ ชีไม่หน้าเทาแล้วนะ skin นี้ชีหน้าขาวแล้วก็เป็นสาวหญิงสาวงามนะจ๊ะ ขาขาวหน้าขาวสวยมากนะ skin นี้ได้จากการเติม Prime นะจ๊ะเป็นเวลา 90 วันก็ใช้ skin นี้มานะ สวยปะละเธอนะ skin ของเจ้าแม่เจ้าแม่ไม่น่าเทาแล้วนะเจ้าแม่หน้าขาว เราไปเล่นเจ้าแม่ Kahlii กันเลยนะ World Battle ก็คือโหมดนี้ก็จะเป็นเนี่ย สู้กับทีมเวียดนามนะ หรือจะเป็นทีมชาติไทย from Thailand สู้กับเวียดนาม Miss Kahlii from Thailand มาแล้วค่ะ เจ้าแม่กำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปนะ ไปที่เลนกลางนะจ๊ะ มาเดี๋ยวไปซูมเข้าไปดูความสวยของเจ้าแม่นะ นี่ ผมเป็นมวยผมปอยผมเป็นสีฟ้าเปปเปอร์มินต์สีหมอกฟ้าเปปเปอร์มินต์เฟียร์นะ สวยมากเลยนะ มาเลนกลางเขาโอ้โห เห็นไหมฟิ้งฟิ้งเป็นเสียงแบบเสียงใส่มาเหมือนเสียงดังเช้งเหมือนเสียงอันนั้นอ่ะ เคยเห็นในแบบพระทิเบตไหมที่ตีอันป้งเป้งป้งเป้งที่เป็นสีทองทองแล้วก็เป็นอันยาวๆแล้ว มันจะดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งเหมือนกระดิ่งนะจ๊ะ Voice of the Veda ก็คือ Veda ก็คือแปลว่าคัมภีร์พระเวทนะมาเลยตีกับเจ้าแม่นี่ไงชิงชิงนี่ไงชิงชิงสวยเสียงเป็นแบบมีเสียงใสทางกวานดังชิงชิงวันนี้ก็จะออก item เซตมั่วค่ะ <laughs> ก็จะออกตีเร็วนะที่จริงจะลองออกสาย cri ดูแล้วแบบ ก็คนอื่นเขาเล่นโอเคแต่ฉันเล่นฉันรู้ว่ามันไม่โอเคไงฉันก็เล่นตามออก item มั่วๆของฉันนี่แหละมาจะไม่ Kahlii โหมดนี้ World Battle เนี่ยก็คือจะส่วนใหญ่ก็จะเจอกับคนเวียดนามเนาะแล้วจะบอกว่าเล่น10ตาเนี่ยจะชนะประมาณ1ตา คือโหดมากโหดกว่าแรงอีกเอาจริงๆโหมดนี้นะ มาค่ะมาฟังจุตั้งจึงนั่นเห็นไหม ตายห่าไปเลยทีมเราเหลือตายห่าเขา โดน first blood ไปแล้วนะกันลินดิสนาเท่ามา ซูมออกไปไกลๆก่อนนะ หลังจากที่เราดูความสวยของเจ้าแม่ตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วซูมออกค่ะเพราะมันมองไม่เห็นหักมา หอกรองเท้าตีไว้ค่ะ ปุ่ม รองเท้าสีรองเท้าแดงค่ะสาวน้อยรองเท้าแดง Wheel of Karma Let's play Wheel of Karma นั่นก็คือ เรามาเล่นเกมกฎแห่งกรรมกันเถอะมานะเลนล่างก็มี เวเลสนะเลนบนก็ พิสกาดแล้วก็มีน่านะส่วนลินดิสเป็นคนฟาร์มนะทีมเรานะ เราต้องมันเป็นศึกศักดิ์ศรีแห่งประเทศชาติค่ะเราต้องตั้งใจเล่นมากหมดนี้นะ <laughs> มา Earth with your blood ข้าจะหล่อเลี้ยง พระสุธาด้วยเลือดของเจ้ามา ยิงกับหู เห็นไหมถ้ายิงกระสุนเนี่ยเลิศตายไปเลยไงไงล่ะไงล่ะว้ายตายห่าไปเลยค่ะเซตมากองดองคิวเลนมา ตายห่าไปแล้วค่ะหนึ่งตัวส้มนะเสียงอันติเนี่ยปิ้วปิ้วเนาะเสียงมันเหมือนเสียงมันเธอนึกออกป่ะเวลาเสียงยิงกระสุนทั้ง กระสุนอันวิญญาณเนี่ยก็คือเหมือนเสียงรถไฟฟ้า คิดออกปะเวลารถไฟฟ้ามันเคลื่อนเสียงเหมือนแบบนั้นเลย นั่นเดี๋ยวเราจะมาสั่ง Where you going มาเราจะกอบกู้ชื่อเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ With the A มา แม้ค่าสองก็คือปล่อยมันจะเป็นเหมือน วงล้อมของพระเวทอะเนาะวงล้อมของคาถาไร้มนต์ไล่มนต์ไล่มนต์ คนเดือต้องตกบ่อมนต์นะ กลับไปการบ้านก่อนนะ ปล่อยค่ะจะไปกระสุนในไม่ช้าใน5 4 3เห็นไหมเหมือนเสียงรถไฟฟ้าวิ่งไหม เสียงเหมือนรถไฟฟ้าตอนมันวิ่งอะเนาะ เสียงเหมือนรถไฟฟ้า BTS มันวิ่ง มาค่ะพี่ลาดมา และชอบจึ๊บ มาลาดสวยๆจึ๊ก วิรสิควย สวยค่ะ ทีมสาวประ ทีมฉันโดนปัดหัวฉัน ยิงกระสุนค่ะยิงกระสุนชิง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  ไม่โดน เกือบโดนปาดหอยแหกนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วข้างบนค่ะ Will art ค่ะมา ออกอะไรต่ออ๋อ off the mind เมจายนะ off the mind เมจายมา อ๋อออฟแล้วก็ ดันปั๊มค่ะ ยิงกระสุน วิญญาณ เธอไม่ได้ฆ่าใครเลย ไม่ได้ฆ่าใครเลย อ้าวมีนานุสันตายไปแล้ว โอ้มาเอาชิบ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  หนีสกัดอันนี้พี่สกัดอย่ามาเยอะโดนปาตูดไหมไม่โดนปาตูดเลยดีนะน้อง Kahlii วิ่งมากันให้พี่สกัดทันค่ะมา เลิศค่ะปอมล่างแหกไปแล้ว7-3แล้วตอนนี้นะทีแรกทีมเราโดน first blood นะตอนนี้รู้สึกทีมเราจะจริงจังมากไม่ได้นี่มันคือศักดิ์ศรีแห่งประเทศชาติเราจะยอมไม่ได้ <laughs> มาตีไวนะ ดึงมาค่ะมีนานุษดึงอีก ไม่โดนใครเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนะเอาตายเลยมีนะตายตายไม่ช่วยเลยมีนะโอ้นี่ โดนลุมสกามไปค่ะ โอ้เอานางลินดีโอ้เลิศ เอาตายตายตายเอาใครโดนลุม น้องเวเรเตชึง ยิงจุ๊บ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 เอา โดนปาดหอยแหกไปเลยลิทีมฉัน เวเลสฆ่าคิเลนหน้าดำมาแล้วมา เออ แล้วฉันไปเหยียบอะไรเนี่ยเอามา โอ้โหสกัดต่อยแรกโอ้โห ต่อยทีเดียวเลนดิสหอยแหกไปเลยนะ แรงมากพี่สกัดต่อยทีเดียววิ่งดิตายหาเซตมากองดองไปเลยเอา ตึง อ่ะยิงหมียิงหมีไม่โดนโอ้โหเก๋ไม่ทันนะหมีโดดหนีตุ้งวิ่งวิ่งหนีไปก่อนมา กลับบ้านก่อนนะจ๊ะมาแน่หมดจ้าเย้อีนี้ขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ นายจ้า มา เลิศป้อมกลางก็แหกไปละ12-5ฉันมาร้ายพวกมันร้าวมา จะปล่อยกระสุนได้อีก5 4 3 2ปล่อยใส่อะไรอ่ะ ไม่ใช่เสียงปล่อยกระสุนรถไฟฟ้าจะออกไง เลิศค่ะมังกรหน้าเทาตายไปแล้วมา ออกดาบค่ะชวงชวงว่า เอาใต้ห้าเซฟประกองด้องมา ออกดาบตีเวทเร็ว ตีมีตีมีตีมี ยิงตูดมี วิ่ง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 เปิดอติเก็บกิบับ ทันไหม นางห้านี่ มานาก็ แย่งบัฟฟ้าเฉยเลยมานาหล่อนไม่ได้ใช้
Your fate has been preordained.
มา ปอบบำบัดของเจ้าแม่กลายเป็น วงล้อมเวทมนต์คาถานะ เลิศค่ะมา
We put an end to all.
อ๋อยังวิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงอ่ะวิ่งมาใส่ฉันเลยอ่ะโอ้โหนี่ไงล่ะฟิกเกอร์นี้อ๋อคิวเลนหน้าเท่าไปแล้ว อยู่ไหนแล้วนี่อ๋อเจ้าแม่โดนป่าเจ้าแม่ด้วยโอ้ มานางเวเรสแรงมากวิ่งไปลากผู้ชายแล้วดู เออแรงเนอะ วิ่งไปรักผู้ชายแล้วก็ ตบทีเดียวตายห่าเซฟประกองด้องมาเลยมา ตายไปเลยค่ะลิคิวเลนหน้าดำมา17-8แล้วตอนนี้ ทีมชนีผีผักมากเลยเนี่ย ฮีโร่ชนีผีผักค่ะมา สกัดเป็นตูดแล้วกันนะ <laughs> มาสิมาล่ะมา พิราชค่ะมาพิราสมา เจอกับน้อง Kahlii มิส Kahlii เจ้าแม่ Kahlii เห็นไหม ตีมี เจ้าแม่เคอรี่เจ้าแม่เคอรี่เจ้าแม่เคอรี่มา เคอรี่เคอรี่มา อะไรนี่มีนาทำอะไร แล้วฉันก็ทำอะไรของฉันเนี่ย ปล่อยอติโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โชว์เอฟเฟกต์ skill แสงสีทองแห่งธรรมะจะขจัดสารพวกเจ้าเองอ๋อฉันโดนตัดตูดช่วยด้วยอ๋อไปไหนแล้วล่ะ หายตัวไวมากอ่ะนางเวลเลยดูจนจะไปลากผู้ชายมาแล้ว ชวับชวับ smack them มา เลิศค่ะ
Put an end to all of this.
ทีมล่าผู้ชาย มาละ ยิง เอา ตายห่าเซฟกองดองไปละ ลินได้ตายเยอะมาก เพราะว่าแทงไม่กันค่ะแทงไม่ยืนกระโดดเคเดอยู่เลนกลางนี่ไหม เอาเลิศสกัดต่อยทีเดียว นี่ถอยแหกไปเลยนะโอ้โห มานาหมดอีกแล้ว หมดบ่อยเหลือเกินมานะเนี่ย ตีมิตีมิเลิศต่อยหัวหลุดเลยสกัดฉันเนี่ย ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเอา อันตีค่ะชุบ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 ตุ้มเลิศนี่ไงล่ะหน้าเทาก็ตายไปแล้ว อ้าวเจ้าแม่คิว2ละ ปล่อยกระสุน ขีปนาวุธจริงจุ๊บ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  จริงเป็นวิญญาณปะ เหมือนวิญญาณตรงไหนมันเหมือนดาบเนาะเพลงดาบเพลงสวงสวรรค์โอ้โหห้าวจัดมากโอ้โหไม่โดนไหม ฟิกเกอร์ไปฆ่าเขาถึงในป้อมเลยค่ะจบแล้ว23-10ตีอ๋อฉันโดนปาดอีกแล้วโอ้โหมันเข้ามาลอยไวมากอ่ะ ฉันโดนลอยเกือบตายกลับบ้านก่อนนะยังจบไม่ได้ เหลือจะจบแล้วนะ จบได้ไหมเขาก็กันบ้านอยู่นะ แหกแหกนั่น โดนผู้ชายล้วงอยู่ตรงกลางนะไม่กลับบ้านหอยแหกนะครับ นั่น นางเวเลเตชื่อหอยแหกไปแล้วห้าวจัดบอกว่าถอยถอยถอย408นั่น ในที่สุดก็ต้องถอยค่ะ อย่างนี้มันต้องถอยอย่างนี้มันต้องถอยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องถอยเพลงอะไรวะ เอาใต้ห้าไปแล้วเอานั่นโอ้ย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 นี่ ยิงมั่วค่ะกระสุนยิงมั่วยิงกราดค่ะยิงกราดใช่ไหมยิงกราดนะจริงๆยิงมั่วแหละเอามาแล้วเอามาเอามาโอ้โหเอามามาเอามาลุมเจ้าแม่เจ้าแม่โดนลุมช่วยด้วยเอาปาด เลิศ ต่อยทีเดียวหัวหลุด ตายห่าเซฟกองดองสองตัวเลยสกัด ปาดหมุนหมัดทีเดียวตายห่าหมดเลยอ่ะ ดีนะเจ้าแม่รอดเพราะพี่สกัดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมา ปาดแบบแรงมากอะหมุนทีเดียวตายหาสองคนเลยมา ข้างบนข้างบนข้างบน คักขนาด อีนายอ่ะนี่มะ หัวหลุดไปอีกเลยเอาอีกอ่ะ ตายหัวมันเอาตายหัวมันตุ้มตุ้มตุ้มชับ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  เจอมีนาคนเคี้ยวเอาเคี้ยวปาดหัวตายห่าเซตกองดองอีกแล้วตัวหนึ่งมา
Is always the answer.
มาค่ะเอาตายแล้วล่ะทางเนี้ย เดินโง่ๆมาเลยก็ตายแล้ว <laughs> ดูจะไม่หัวเราะเหมือนนางมารมากเลยอ่ะยิงจุ๊บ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 ตายจุ๊บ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 มาอาจจะล้วงฉันเหรอไม่ทันค่ะตายห่าส้มน้ำหน้า double kill ไป ไงล่ะไงล่ะและไทยแลนด์ก็ชนะเวียดนามไปในเกมนี้ค่ะเว้ยมงก็ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย ดูสิจะได้มงไหมเนี่ย Miss Universe go to เอ๊ ดูสิได้ที่เท่าไหร่เนี่ยไม่ลงค่ะมงไม่ลงนะ ได้ที่2โอ้ยห่างกัน 0.2 โอ้พระเจ้า เจ้าแม่กาลีหน้าขาวขนาดนี้ไม่ได้มงได้ยังไงเนี่ยโอ้ย จ้าก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการรีวิวในโหมด World Battle นะไทยพบกับเวียดนามในวันนี้นะจ๊ะชนะไปด้วย 30-12 นะจ๊ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะถ้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย